สวัสดีครับผมมาจะเจอกับโอสายลุยอีกคลิปหนึ่งครับ สำหรับหมายนี้เป็นหมายแหนนะครับผม ก็มาดูครับ
มีคนกินปลาอยู่คนเดียว
จะมีตัวไหม
เขานั่งกินปลาดุกคนเดียว
สวัสดีพี่ๆนะนักตกปลาทุกท่านครับผมมาติดตามชมกันครับ ย้ำไปเรื่อยๆครับผมหมายนี้ผมว่ามีตัวแน่ คอยดูว่าจะกัดไหมครับ โอ้โห
โอ้ย
เสียดายเลยครับผม หลุดครับ จบการครับเปลี่ยนหมายครับผม
เน็ตเน็ต
มาเจอหมายใหม่ครับ ถ้าหลุดอย่างนี้เปลี่ยนหมายเลยครับผม มาดูครับโอ้โหไม้แรกก็กัดเลยครับ กัดไม่โดนครับ เดี๋ยวย้ำไปเรื่อยๆครับ กัดอย่างนี้มันต้องโดนแน่ ย้ำครับย้ำหลายๆไม้ครับถ้ากัดนี้ต้องได้แน่นอน ยังไงไม่รอดแน่ครับ ต้องได้ตัวยังไงต้องได้ตัวครับกัดอย่างนี้นี่ไงผมว่าแล้ว จัดไปครับเต็มเต็ม สวยครับไซส์สวยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับฝากติดตามช่องโอสายลุยด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ
ไซส์สวยครับไซส์สวย จี้ซอนจี้ซอนสีดำ